สิ่งที่ทำให้จ้ารู้สึกว่ามาถึงวันนี้ได้มีทุกวันนี้ได้จนมาเป็นจีจ้าได้นะคะ ก็คือ เวลาที่ถามว่าเวลาที่เราเหนื่อยเราเจ็บเราถูกต่อว่าเราถูกดุอะไรเงี้ยค่ะเราท้อไหมเราท้อแต่เราจะบอกตัวเองว่า ตัวเราเนี่ยท้อได้นะแต่เราต้องไม่มีวันถอยเราต้องไม่มีวันเลิกทำกับจุดๆนั้นค่ะและสิ่งไหนที่รู้สึกว่ายังทำไม่ได้ยังทำได้ไม่ดีอย่างเช่นบางวันจะตีลังกาเราจะรู้สึกว่าจะยังทำไม่ได้ไม่เป็นไร วันนี้เรายังไม่จำเป็นต้องได้ทันทีก็ได้เดี๋ยววันหน้าเราค่อยๆเริ่มทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่ทำให้ดีขึ้นทำให้ดีขึ้นหรือแม้แต่ข้อคิดเนี้ยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ว่า จ้าเป็นคนว่าถ้าวันไหนจ้าทำอะไรผิดพลาดไปหรือทำอะไรไม่ดีไปจ้าจะบอกตัวเองเสมอว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็อย่าทำผิดพลาดแล้วเราก็จะทำใหม่ทำตัวเราใหม่ทำให้ดีขึ้น สำหรับน้องๆหรือใครที่ต้องการแบบที่มีความฝันหรือต้องการที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอย่างแรกจะบอกทุกคนเลยว่าหาตัวเองให้เจอหาตัวตนให้เจอว่าตัวเองชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วเรามุ่งไปตรงจุดนั้น อย่างเช่นอยากเป็นนักแสดงแอคชั่นขอให้มุ่งซ้อมเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนก็ได้ค่ะถ้าชอบมวยก็เริ่มเล่นมวยถ้าชอบเรียกว่าไงนะถ้าเริ่มชอบมวยเล่นมวยเริ่มชอบเทควันโดก็เล่นเทควันโดมาก่อนชอบกระบี่กระบองก็เล่นกระบี่กระบองมาก่อนก็ได้แล้วค่อยๆหาช่องทาง ว่าเราสามารถไปทางไหนได้เราสามารถไปซ้อมกับใครหรือพี่สตันหรือใครคนไหนได้แล้วเราก็ต้องมีระเบียบวินัยกับตัวเองขยันหมั่นซ้อมอย่าท้อถอย และที่สำคัญคือถ้ายิ่งเป็นน้องๆเข้าวงการมาใหม่อะค่ะต้องเตือนตัวเองเสมอว่า อย่าลืมวันแรกที่เราเคยมี และเราได้มาอยู่ตรงจุดนี้ แล้วเราจะต้องทำตัวให้สม่ำเสมอ อย่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเตือนตัวเองอะค่ะไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อีกข้อสำคัญหนึ่งคือการที่จะอยู่ในวงการนี้หรือการที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้อย่างมีความสุขคือ ต้องรักษาระเบียบเวลา รักษาระเบียบเวลาทำตัวให้ตรงต่อเวลาแล้วก็ มีวินัยกับตัวเองเยอะๆแล้วก็เตือนตัวเองไว้ตลอดค่ะ ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ค่ะว่านอนสอนง่ายอะไรเงี้ยค่ะ